Hi guys welcome to my channel with t e c h e r สุธิลาย็นช่ Today I would like to talk about these pictures these pictures นะจะพูดคุยเกี่ยวกับรูปภาพเหล่านี้แหละ Can you see bus traffic lights train road and plane เราลองดูแล้วลองวิเคราะห์ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเสร็จแล้วเราก็มาสังเคราะห์นะคะรวบรวมความคิดเป็นความคิดรวบยอดวันนี้น่าจะเกี่ยวกับหัวข้ออะไรดีเอย้ย transportation มีหนึ่งคำแต่ในหนึ่งคำประกอบไปด้วย4ี่พยางเพราะฉะนั้นลองไฟกรอบนะคะว่าคุณคูณเน้นที่พยางไหน transportation transportation นะเน้นที่2จุดนะแต่จุดที่ดังที่สุดก็คือพยางค์ที่3นั่นเองนะเน้นหนึกับ3ามทรานเบาๆไม่ต้องหนักนะ transportation transportation นะเพราะฉะนั้นเวลามีคำตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปนะคำใดก็ตามประกอบไปด้วยสองพยางค์ขึ้นไปเราจะต้อง ขยันเน้นคํานะคะเวลาเน้นคํจาจะเน้นคําไหนก็พยายามฝึกฟังแล้วก็ฝึกสังเกตใส่สัญลักษณ์การสเตรทลงไปด้วยเครื่องหมายขีดนะขีดเดียวเอียงนะเอียง,งไปทางขวาเป็นการเน้นเพื่อที่ว่าเวลาเราไปอ่านเองเราจะได้เน้นคํำที่ถูกต้องค่ะ they go to work by they go to work by แล้วก็ตามด้วย vehicles นะยา,านพาหนะมีอะไรบ้างเอ่ย car SUV car truck lorry bike bicycle อนะย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะถ้าเป็นไม่ทางการเราก็จะเรียกว่า bike bicycle ก็ bike, นะคือเก็บเต็มๆนะคะความหมายเดียวกันถ้านำเอาเครื่องยนต์ไปใส่นะเราก็จะใส่คำว่า Motor motor มอเ o r ร์บ e m o มอเ c y c l e ซค์ค j จี Jeep, นะ๊ปจี่าพวกรถทหารหนะ้ารถเล็กๆนะคะบัสบนะัสบัสคิดว่าคงออกเสียงได้ชัดขึ้นนะคะนี้มีอะไรที่น่าสนใจที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็มี SUV Car นะคะอะคือเป็นรถยนต์ประเภทรถยนต์นั่นแหละแต่ว่าเขา ทำให้มันกว้างขวางขึ้นแล้วก็ยกให้มันสูงขึ้นกว่ารถเก่งธรรมดานะคะส่วน truck นะบ้านเราก็เรียกปิกอัพใช่ไหมคะบ้านเขาก็เรียกเหมือนกันเขาเรียกว่าพิกคับพิกคับทรัคนะพิกขับทรัคของเราเรียกแค่ปิกอัพอย่างเดียวนะคะลอรี่อันนี้คือรถบรรทุกนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างไม่มีแล้วเนาะนั่นคือยานพาหน,นะรวมความแล้วเนี่ยเราเรียกว่าแลน transportation transportation นะคะ transportation ก็คือการขนส่งการคมนาคมแลนะ Land ก็คือบกพื้นดะินรวมความแล้วคือการคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะชัยยศวิเิือระยองบ่ายชัยยศวิเิือ ระยองบ่ายเนี่ยวนะฟันบนกดลิมฝีปากล่างวแล้วก็ถ้า S ไปอยู่ระหว่างสระเมื่อไหร่มันจะออกเสียงแบบนี้ค่ะซ <Z. Z. S 1> นะคะซึ่งสองเสียงเนี้ยวนะ v. กับซในภาษาไทยไม่มีรันนั้นมันก็จะยากสำหรับเด็กไทยแต่เราก็ต้องฝนะึกนะเวลาเราจะพูดเสียงนี้ก็ต้องพูดให้ชัดนะคะววะนะคนะ v. V. นะ Z. เพราะฉะนั้นคำนี้ก็ออกเสียงว่า visit visit v i s i t นะคะแล้วมี s อีกต่างหาก visit ทำไมถึงมี s ล่ะอ่ะเพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์กริยามีการผันรูปด้วยการเติม s หรือ es หรือ i es ขึ้นอยู่กับว่า verb นั้นลงท้ายด้วยอะไรในที่นี้เติม s ค่ะทีนี้กดการเติม s es i es ครูได้ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเพราะนั้น ย้อนกลับไปดูค่ะถ้างงหรือสงสัยนี้ v i s i t นะคะตามด้วยระยองระยองก็คือจังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกของประเทศไทยใช่ไหมเป็น place สถานที่ visits จะแปลว่าไปเที่ยวค่ะสังเกตไหมคะจะมีคําว่าไปเที่ยวเพราะฉะนั้นตัวมันเองให้ความหมายว่าไปเที่ยวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการแต่งประโยคก็ไปเที่ยวไม่ต้องมีคําว่า go มาอีกแล้วนะคะ verb แท้สองตัวอยู่ใกล้กันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เวิร์บที่จะอยู่ใกล้กันได้ก็มีเวิร์บช่วยกับเวิร์บแท้นักเรียนก็คงเคยเรียนมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้น v i s i t แต่งอย่างนี้ไปเลยค่ะมันก็แปลว่าการไปเที่ยวค่ะ Ver รแปลว่าไปเที่ยวนะคะนี้ถ้าเกิดหลัง v i s i t v i s i t นะคะเป็นคนจะแปลว่าไปเยี่ยมเยียนค่ะเช่น I visit my g r a n d p a r e n t I visit my g r a n d p a r e n t นะฉันไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของฉันนะคะ ทีนี้ชายศไประยองด้วยวิธีไหนโดวยวิธีไหน,นะคะ่ะ by ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยมี ship ship on your right hand or left hand left or right ship อยู่ตรงนั้นด้านฝั่งไหนคะซ้ายหรือขวา left or right ถ้าดูดีๆเวลาเราจะอ่านหนังสือเราก็ต้องอ่านจากซ้ายมาขวาใช่ไหมคะแต่คุณครูขออ่านจาก top to down บนลงล่างนะคะ ship c ruise ship ferry ferry container container ship container ship gondola gondola raft raft คำนี้จะออกเสียง raft ก็ได้ raft ก็ได้เสียงสระอาก็ได้นะคะเสียงสระแอร์ก็ได้ค่ะแบบอังกฤษแบบอเมริกันค่ะนี้มาดูความหมายนะถ้าเราต้องการหมายถึง เรือทั่วไปเราใช้คำว่า boat ได้ค่ะแต่ถ้าเราต้องการระบุไปว่าเรือชนิดไหนเราก็ต้องใช้คำศัพท์เฉพาะของมัน ship ก็คือเรือที่มีขนาดความกว้างความจุมากใหญ่กว่าคำว่า boat นั่นเองค่ะส่วน cruise เป็นเรือท่องเที่ยวเรือสำรานะคะนำนักท่องเที่ยวเที่ยวล่องไปตามแม่น้ำตามทะเลนี้ของไทยก็มีนะ เจ้าพยา River Cruise นะคะเป็นของใครเอ่ยจำไม่ได้เนาะน่าจะเป็นของดาราคนหนึ่งละค่ะเป็นเจ้าของกิจการนะเจ้าพยา River Cruise นะคะเป็นเรือสำราญพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวอันนี้เกิดจากการผสม2องคำนะ Cruise นะ Cruise แปลว่าล่องล่องเรือ Ship Cruise Ship คือเรือที่ล่องไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เพื่อความบันเทิงความ หน้าพิลบเขาก็เรียกกันเรือท่องเที่ยวนะคะเรือสำรานคนไทยแต่งรู้มากเรือสำรานนะคะตัวน ferry ferry นะคะเป็นเรือข้ามฟากนะคะก็อาจจะบรรทุกคนข้ามฟากหรือบรรทุกพาหันะอันอื่นข้ามฟากก็ได้เช่นบรรทุกรถยนต์ข้ามฟากเราก็คิดแล้วกันนะคะว่าถ้าสามารถบรรทุกรถยนต์ข้ามฟากเรือ f ฟ i ร y มันน่าจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่เนาะต่อมา c o n t a i n นอร์คอนเทนเนอร์เวลาเราไปที่ห้างสรรพสินค้าลงไปดูนแผนกพวกเครื่องครัวนะไปดูตรงกระติกนะ้ำไปดูตรงอะไรปิ่นโตข้าวไปดูตรงแก้วนะ้ำไปดูกล่องก็ได้ค่ะมันจะมีคำภาษาอังกฤษตัวนี้ค่ะคอนเทนเนอร์ อยู่ด้วยนะคะไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์นะคะของเรานี้ใช้คำศัพท์ตัวเนี้ใช้ในวงแคบมากเรามาใช้กับตู้คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์จริงๆแล้วมันแปลว่าภาชนะภาชนะเพราะนั้นอะไรก็ได้ที่สามารถใส่ของได้เราก็เรียกภาชนะค่ะ containership นะทนเ t a i n ชิ s อ่าเพราะฉะนั้นคอนเทนเนอร์เป็นสามพยางแล้วคุณครูเน้นที่ภายนชนะเอะอ sorry คุณครูเน้นที่ พายางที่สองค่ะคอ er. er. นเ a นเนอร์คอนเชนเนอระคะต่อมาก o อน o ดล g าก d อนเนะเป็นเรือนะสำหรับพานักท่องเที่ยวเที่ยวเหมือนกันแต่อันนี้เป็นเรือพายนะคะมีคนพายคนแจวนะร้องเพลงด้วยให้ความระเริงบันเทิงกับนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวก็ชมสองฝั่งคลองของกรุงเวนิสนะซึ่งอยู่ที่ประเทศอิตาลี นะแล้วก็ได้รับขึ้นชื่อ Long T B N ลงทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยค่ะสวยงามมากกรุงเวนิสนะคะต่อมา w r a p ์รันะคะแพรถ้าทำด้วยไม้ไผ่เราก็เรียกว่าบัมบู o r a ท์นะทีนี้แพรเนี่ยมันมีหลายชนิดนะขึ้นอยู่กับว่าวัตถุที่ทำทำด้วยอะไรพลาสติกก็มียางก็มีอะไรก็มีนะคะเราก็ดูกันไปค่ะ I fly around the world by I fly around the world by เนี่ยอ่านทีละคำอ่านเป็นประโยค I fly around the world by fly นะยอยักเนาะวายให้เสียงยอยักษ์ around around นะรอบรอบเอ่อเอ่อเอ่เสียงอออ่างเพราะนั้นมันสามารถลิงคำได้ใช่ไหมลกูก I fly around the world by ลิงเสียงลิงคำ I fly around the world by นะฉันเดินทางฉันบินไปรอบๆนะโลกด้วยวิธีใดเอ่ยนะบินในที่นี้ไม่ใช่การกระพือปีกนะคะแต่มนุษย์เราบอกว่าการที่เราสามารถลอยในอากาศได้เดินทางในอากาศได้เราใช้คำศัพท์ว่า fly คล้ายๆก,กับพฤติกรรมของนกนั่นเอง I can fly เคยฟังเพลงไม่เอ่ย <laughs> Hot air Balloon Hot Air Balloon นะคำนี้เป็นคำผสมเนาะมี Hot ร้อนใช่ไหม Air ออากาศ Balloon สองพยางเพราะนั้นต้องเน้นแล้วล่ะค่ะ Balloon บะเบะบะเนะเน้นคำที่สองลูกนะเพราะนั้นมันไม่ใช่ลูกโป่งธรรมดาแต่ลูกโป่งลมร้อนนะคะใช้ความร้อนเพื่อที่จะดัน ลูกโป่งหรือบอลลูนอันนี้ค่ะขึ้นสู่ท้องฟ้าค่ะแต่ถ้าแก๊สหมดเชื้อเพลิงหมดอาตัวใครตัวมันนะลูกนะต่อไป p l a n e p l a n n นะตัว e ออกเสียงไม่ได้ใช่ไหมลูกเราก็มาหันหันมาดูตัวถัดมาค่ะข้างหน้ามัน n เป็นสระหรือพยัญชนะเอ่ยถ้าเป็นสระก็ดูตัวถัดมาอีกแต่พอเอิน n มันเป็นพยัญชนะ N ให้เสียงเนอะใช่ไหมคำนี้ก็เลยออกเสียงว่าเพลนเพลเงียค่ะออกนะคะเสียงท้ายจำเป็นมากต้องออกค่ะถ้าไม่ออกฟังไม่ชัดค่ะอย่ามาเ n ลนเพ n นเฉยลูกฟังไม่รู้เรื่องนะต้องออกให้ชัดชดนี่คือความแตกต่างระหว่างการออกเสียงภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะเพราะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันแตกต่างแล้วเรา แล้วเราโฟกัสเราให้ความสนใจเราระมัดระวังในการออกเสียงเราจะเป็นคนที่ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ชัดเจนค่ะถึงสำเนียงจะไม่เป๊ะแต่ฝรั่งฟังรู้เรื่องก็พอแล้วเนาะอืม plane plane นะบางคนก็จะได้ยินคำว่า a e r o p l a n e ใช่ไหมลูกนะ plane อย่างเดียวก็สามารถสื่อความได้ค่ะต่อมาค่ะมีมอเตอร์ด้านหลังค่ะ มีร่มข้างบนค่ะเหมือนจะเป็นชูชีพคล้ายชูชีพเนาะพารามเตอร์พารามเตอร์นะพาราโมเตอร์นี่แหละค่ะนะเขามีกีฬาชนิดนี้เขามีให้บริการด้วยนะลูกนะยขึ้นขึ้นไปครั้งละตั้งหลายตังนะหลักพันนะคะไปใช้บริการเนะี่ยเขามีบริการด้วยทียนี้คนที่จะไปเล่นอันนี้นะต้องมีความรู้แล้วต้องฝึกฝนกับคุณครูด้วยไม่ใช่อยู่ๆนะขึ้นเลยครั้งแรกมันจะ challenge นะท้าทายเกินไปหรือเปล่าเอ,อ่ยกับชีวิตนะต่อไป space shadow space shadow นะอันนี้คือกระสวยอวกาศค่ะก็ไปกับ b rocket จะหลวดเลยแล้วกันเนาะอ mm ืม hmm. helicopter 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 ส Hel ี่พยางใช่ไหมลูกเน้นที่พยางไหนเอ,อ่ย helicopter แลยครัเอพยางค์ที่หนึ่งค่ะวันนั้นต้องออกให้ได้หนึ่งนะทำทำเครื่องหมายชิงเฉียงนะชิงเฉียงเฉียงไปทางขวาค่ะที่บนตัวอักษรที่เราออกเสียงเน้นเราจะได้จำได้ว่าไอ้ตัวนี้มันออกเสียงเน้นตรงไหนเพราะว่าการเน้นคำของคนต่างชาติเนี่ยแต่และที่เราไม่สามารถระบุได้เลยว่าอันนี้คือต้องตำแหน่งที่หนึ่งตลอดนะที่สองสามไม่ไม่ค่ะเราต้องหัดฟังเขาหรือเราสามารถเช็คจาก ดิ c ชันนารีที่เป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะอังกฤษเป็นอังกฤษนะลูกนะมันจะมีเครื่องหมายบอกให้เราออกเสียงเน้นลูกแต่ถ้าไม่รู้จะหาที่ไหนก็ฟังคุณครูค่ะแล้วพยายามออกเสียงตามให้ได้โอเคเนาะ Air transportation Air transportation นะการคมนาคมทางอากาศนั่นเอง How do you go to London? How do you go to London? คำถามแบบนี้ตอบ Yes/No ได้ไหมลูกไม่ได้ค่ะคุณครูบอกหลายรอบแล้วนะคำถามที่มันจะตอบ Yes/No ได้หนึ่งถ้าขึ้นต้นใน verb to be OK สองถ้าขึ้นต้นใน verb to have OK สามถ้าขึ้นต้นด้วย modal verb OK นอกนั้นไม่โอเคค่ะ อันนี้มันขึ้นต้นด้วย how ใช่ไหมคะ how อย่างไรเขาให้อตอบว่าไปอ่ะ go ใช่ไหมอันนี้ go เบอร์เป็น go ไปลอนดอนนะลอนดอนคือเมืองหลวง capital of England England นะ England ับ England นะสำเนียงต่างกันเยอะนะลูกนะออกเสียง England ดูด,ดีกว่าไหมอ่ะ how do you go to London อนาะไปที่ กรุงลอนดอนนะไปอย่างไร I go there by I go there by นะ go there t h e นี้แปลว่าที่นั่นที่นั่นเป็นคำสรรพนามสถานที่แทนมาจากลอนดอนนะเพราะเราพูดไปแล้วหนึ่งรอบนั้นเขาก็จะใช้สรรพนามแทนแล้วก็เขาจะไม่พูดซ้ำเนาะ t h e ว่าที่นั่น ที่ที่ไกลตัวผู้พูดนั่นเองนะ I go there by by อะไรคะ by plane I go there by by truck I go there by ship แล้วแตนะ่เนาะเพราะฉะนั้นด้านหลัง by ก็คือเป็น transportation นะ transportation นะเรื่องของการคม,มานาคมก็เลือกมาสักทางหนึ่งนะคะ I go there on foot I go there on foot ถ้าเป็นยานพาหนะะตัวอื่นๆนะลูกนะใช้บายค่ะแต่ถ้าเราต้องเดินด้วยเท้าของเราเองเราจะไม่ใช้บายฟ o d เดินด้วยเท้าเดินบนเท้าของเราเองเราจะใช้คำว่าออนค่ะอันนี้ข้อสอบออกเยอะนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบระดับประถมมัธยมแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยตรงเนี้ยเป็นจุดบอดของพวกเราเพราะพวกเราชอบติดบายใช่ไหมไอโกเดบายอย่าลืมนะตรงเนี้ยเน้นด้วยค่ะ I go there on foot. Transportation นะเป็นเรื่องของนี้เราก็มา read the passage กันนะมาหัดอ่านข้อความกันนะคะ Transportation Transportation นะการคมนาคม Transportation Transportation <laughs> พูดบ่อยๆลูกอย่าเบื่อพูดบ่อยๆให้มันติดปากก่อนลูกนะ ทีนี้ passage ข้อความเนี่ยคุณครูแบ่งด้วยสีให้เราเห็นชัดๆเนาะว่าข้อความเนี้ยมันมีแค่ four sentences f o u sentences there are four sentences in passage there are four sentences in this passage นะมีแค่4ประโยคเองแต่ทำไมมันยาวยาวเรามาดูที่ สีขาวก็เลยค่ะลูก There are m i i l t a r y types of transportation Land transportation, air transportation, and water transportation นะบอกว่า many แปลว่าส่วนใหญ่ types แปลว่ารูปแบบแปบลบว่าชนิดก็ได้ค่ะประเภทก็ได้ค่ะกนะ็บอกว่ามีรูปแบบใหญ่ๆ สแบบของการคมนาคมแปลอีกรอบค่ะการคมนาคมเนี่ยส่วนแบ่งเป็นสามชนิดใหญ่ๆอแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งมีอะไรบ้างเขาก็ยกตัวอย่างนะคะมีการคมนาคมทางบกทางอากาศแล้วก็ทางน้ำแอเนเห็นไหมคะแอนลำดับสุดท้ายเราใช้แอนหน้ารายการสุดท้ายที่เราจะพูดนะคะ ต่อมาสีเหลืองโอดสั้นมากเลย The land transportation moves on land. The land transportation moves on land. นะการคมนาคมทางบกก็เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายทางบก A few examples of land transportation are car, bicycle, and truck. ก็บอกว่าตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะ A few สองสามแบบว่าสองสามมีอยู่บ้างนะคะ e x a m p l เเมื่อมันมีสองสามนั้นตัวอย่างก็เติม S นะคะเป็นพหูพจน์ยกตัวอย่างสักสองสามตัวอย่างการคมนาคมทางบกมีอะไรบ้างคะคือหนึ่งรถยนต์รถจักรยานแล้วก็รถบรรทุกบรรทุกน,นี่คือบรรทุกเล็กนะคะ r u c k pick u p pickup นะบ้านเราเรียก pickup นี่แหละค่ะเป็นชนิดของ truck เหมือนกันค่ะต่อไป Air transportation moves in the air นะเพราะฉะนั้นการคมนาคมทางอากาศก็เคลื่อนย,ย้ายเคลื่อน Move, เคลื่อนเคลื่อนไหว Move แปลว่าเคลื่อนไหวใช่ไหมลูกก็คือขนส่งนั่นเองก็คือการขนส่งทางอากาศนั่นเองนะคะ Such as ยกตัวอย่างเช่น Hot air balloon นะก็แค่บอลลูนลิคอปเตอร์พารามเตอร์เนี่ยค่ะ เราออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็ออกเสียงว่า hot air balloon helicopter and power motor ก็เป็นตัวอย่างแต่ละตัวอย่างยังไม่จบตัวอย่างเราก็เสียงสูงนิดนึง balloon helicopter and แล้วก็กดได้เสียงต่ำ power motor อย่างนี้ค่ะต่อไป water transportation transportation มีอะไรบ้างคะทางน้ำ ทางน้ําก็คือการเคลื่อนย้ายทางน้ํานั่นเองนะการคมนาคมทางน้ํานั่นเองนะ moves moves นะคะแปลว่าเคลื่อนไหวก็ได้ย้ายก็ได้ใช่ไหมลูกในที่นี้ถ้าใช้กับจำนวนเรื่องการคมนาคมก็คือการคมนาคมที่มันเดินทางทางน้ํานั่นเองนะคะ such as boat ก็เรือ ship and ferry นะคะ In the old days อ่ประโยคสุดท้ายแล้วนะ In the old days ออกเสียงดิเพราะว่านำหน้าคำที่เป็นสระ old old เสียงออออเอเอเนี่ยเสียงสระใช่ไหมลูก old แปลว่าแก่แปลว่าเก่า In the old days we used animals for transportation such as buffalo, horse and ค a m เมบอกว่าในวันเก่าๆก่าคือในอดีตนั่นเองเราใช้สัตว์ในการคมนาคมยกตัวอย่างเช่น s ั c h ช s ก็จะมีควายมีมา้าแล้วก็มีอูดอย่างก็แล้วแต่ว่าภูมิภาคข,ของแต่ละประเทศจะมีสัตว์ประเภทไหนของบ้านเราก็มีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกมีอะไรอีกที่สามารถเคลื่อนย้ายขน ขนย้ายคนสิ่งของจากที่หนึ่ง from place to place จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้นะก็จะมีอะไรเอ่ยคงไม่ใช่ครกโคดานะลูกนะไอ้คไม่เอานะลูกนะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยอีกสัตว์ที่พาเราไปได้มีอะไรเอ่ยงูก็ไม่เอานะลูกงูไม่เอาไม่เอางูไม่ได้งูไม่ได้ แม้จะเป็นฮานาคนด้าก็ไม่เอาลูกมันไม่ขนย้ายเราไปที่หนึ่งไปที่หนึ่งมันจะขนย้ายเราจากปากเข้าท้องมันลูกอะไรเอ่ยง่ายๆของไทย elephant elephant ช้างอะค่ะน้องช้างรู้จักไหมเอ่ย questions for transportation คำถามเกี่ยวกับการคมนาคม I can read for you all, but you have to answer by yourselves. นะอ่านให้ได้ค่ะแต่พวกเราต้องตอบเองนะลูกนะ Number one How many transportation types are there? How many transportation types are there? นะร,รูปแบบของการคมนาคมมีกี่อย่างนะ How many ถามเกี่ยวกับคำนามที่นับได้ถามจำนวน เกี่ยวกับคำนามที่นับได้นะ t y p e นับได้เติม s แต่ถ้าคำนามที่เราเอามาถามนับไม่ได้เราจะไม่ใช้ How many ค่ะเราจะใช้ How much How much เช่น How much money do you have How much money do you have นะถ้าเป็นจำนวนเพื่อนเพื่อนถามเพื่อนก็บอกแกแก แกมีตังเท่าไหรอ่อ่ะภาษาไทยมันใช้คำได้หลากหลายนะลูกคุณคุณคุณมีเงินเท่าไหร่ครับนะ่ยก็แล้วแต่ของเรามีหางเสียงอีกตั้งหากนะของฝรั่งเขาไม่มีค่ะฝรั่งง่ายกว่าไหมอะ่ะเนาะ Number two what types are water transportation what types are water Transportation นะการคมนาคมทางน้ำคือแบบไหนแบบไหนคือการคมนาคมทางน้ำ Number three What did we use for transportation in the old days? What did we use for transportation in the old days? นะรูปแบบของการคมนาคมในอดีตนะในวันเก่า d ดอเดสโอแปลว่าแก่แปลว่าเก่าในอดีตเนี่ยเราใช้อะไรในการคขามนาคมนะคะ number four can a ship move on land can a ship move on land m o v e o n can a ship move on land m o v e o n m o v e o n นะครับลิงค์คำก็จะเป็น m o v e o n m o v e o n can a ship move on land เราก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเวลาเขาลิงค์คำวัะนั้นเราก็ต้องหัดลิงก์เราจะได้ฟังเขารู้เรื่องเนาะแค่ในชิป move on land อะแต่ move on เราไปลิงค์คำล้วก็ไม่ต้องอ่านออนอีกแล้วไงเนาะแค่ในชิป move on land แค่ในชิป move on land ทีนี้เอาเพิ่มเสียงตูงนิดนึงลูกโอ้มันยุ่งยากจริงๆเลยต้องฝึกบ่อยๆอ,อะค่ะแค่ในชิป move on land แค่ในชิป move on land วพาเราพูดแบบนี้ถามแบบนี้คําถามที่ขึ้นเสียงสูงท้ายคําเนี่ยมันจะเป็นไกด์ไลน์ให้เราทราบว่ามันต้องการคําตอบแบบไหนเอ่ยและถ้าสังเกตดีๆ can เป็น modal verb แน่นอนตอบอะไรเอ่ยอันนี้ไม่บอก <laughs> number five give five examples of land transportation give five examples of land transportation ยกตัวอย่างนะ มาหตัวอย่างสำหรับการคมนาคมทางบกค,ค่ะกัคลิปนี้ก็หลายเทคแล้วค่ะกว่าจะสำเร็จนะก็ขอให้พวกเราตั้งใจนะคะมีคำถามอะไรเดี๋ยวเวลาสอนสดถามได้หรือคนที่ผู้ชมที่ไม่ใช่นักเรียนนะเป็นผู้ที่ต้องการสแสวงหาความรู้งสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ แล้วไงจะเข้าไปตอบนะคะโอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย see y o